สวัสดีค่ะพี่น้องแรงงานไทย ดิฉันนางสาวทิพารัตน์สบู่ม่วง ผู้อำนวยการสำนักงานแรงงานไทยเมืองเกาสง มีความปรารถนาดีและความห่วงใยถึงพี่น้องแรงงานไทยที่ทำงานในไต้หวัน โดยเฉพาะในพื้นที่รับผิดชอบ กฎหมายของทางการไต้หวัน ห้ามนำเข้าผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อหมูทุกชนิดเข้ามาที่ไต้หวัน แต่เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ทางการไต้หวันได้ตรวจพบพัสดุที่ส่งถึงพี่น้องแรงงานไทย มีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อหมู เช่น กุนเชียง หมูยอ และอื่นๆ ซึ่งปนเปื้อนเชื้ออหิวาต์แอฟริกาจำนวน 3 ครั้งด้วยกัน เพื่อป้องกันโรคระบาด ทางการไต้หวันจึงเพิ่มบทลงโทษสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืน มีผลตั้งแต่วันที่ 11 มกราคม 2565 ผู้ที่ลักลอบนำเข้าผลิตภัณฑ์แปรรูปที่มีส่วนประกอบของเนื้อหมู มีโทษจำคุกสูงสุด 7 ปี และโทษปรับสูงสุดจำนวน 3 ล้านเหรียญไต้หวันด้วยกัน ทั้งนี้หากพบในครั้งแรกมีโทษปรับจำนวน 200,000 เหรียญไต้หวัน หากพบอีกในครั้งต่อไป ปรับสูงขึ้นจำนวน 1 ล้านเหรียญไต้หวัน และหากพบที่สนามบินท่านไม่สามารถจ่ายค่าปรับได้ ทางการจะปฏิเสธการเดินทางเข้าไต้หวัน และส่งตัวกลับไทยในทันที ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สำนักงานแรงงานไทยจึงขอความร่วมมือท่าน ได้แจ้งครอบครัวหรือญาติมิตรท่าน งดส่งผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อหมูเข้ามาที่ไต้หวันโดยเด็ดขาด เพราะอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อท่าน ถือเป็นการกระทำผิดตามกฎหมาย มีสิทธิ์ถูกเพิกถอนวีซ่าทำงาน และถูกเนรเทศกลับไทย ไม่สามารถกลับมาทำงานที่ไต้หวันได้ ท้ายนี้หากท่านมีข้อสงสัยหรือพบปัญหาจากการทำงาน การใช้ชีวิตในไต้หวัน หรือมีปัญหาอื่นๆ ที่อยากสอบถามเจ้าหน้าที่ ท่านสามารถติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ทาง Facebook สำนักงานแรงงานไทยเมืองเกาสง หรือโทรสายด่วนกระทรวงแรงงานไต้หวัน หมายเลข 1955 โทรฟรี 24 ชั่วโมง ขอบคุณค่ะ